สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ ชากโดนอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนเนี้ยอยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทแค่ 3 กิโลเมตรนะครับก็ถึงที่สวนทุเรียนแปลงนี้ ผมมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาแนะนำสวนทุเรียนเป็นสวนทุเรียนที่ มีอยู่2รุ่นนะครับรุ่นแรกอายุ 10 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเกือบ70 ต้นนะครับส่วน อีกโซนหนึ่ง อายุ 7 ปี ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 200 กว่าต้นรวมแล้วก็ประมาณ200 250 ต้นประมาณนั้น นะครับ แล้วที่เขาทำไว้สวยมากนะฮะทำไว้สวยมาก ด้านหน้าติดถนน ที่ผมเดินอยู่นี้ก็คือถนนคอนกรีต ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนเหมือนกันเป็นถนนลาดยางนะครับติดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับที่ดินที่ผมรีวิวเนี่ย จะสวยมากปีที่แล้วผลผลิตที่เขาขายอยู่ในที่แปลงนี้ เป็นทุเรียนนะครับตัดขายได้30 ตันกว่านะฮะ หักค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายา 10% หักไปเลยก็จะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านเศษ ถ้าทำดีๆจะได้มากกว่านั้นนะครับอันนี้ผมเดิน ด้านหน้าแปลงให้ท่านเห็นก่อน นี่คือ ด้านหน้าของสวนทุเรียน เรามองไปข้างในที่ท่านเห็นข้างในนี่ก็คือ โซนทุเรียนนะครับต้นอายุ10 ปีขึ้นไปครับ สูง สวยงามมากนะครับต้นงาม งามจริงๆเข้ามานี่ร่มรื่น อากาศเย็นสบายครับที่นี่ครับ ราคาขายในพื้นที่ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะฮะ11 ไร่ 1 งานเศษๆเขาขายยกแปลงพร้อมบ้าน2 หลัง บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านของเจ้าของสวนทำไว้อย่างดี มีแอร์มี ห้องน้ำมีน้ำร้อนน้ำอุ่นพร้อมเลยในนั้นนะครับเป็นบ้านผู้บริหารหนึ่งหลังแล้วก็บ้าน คนงานที่อยู่กันได้เป็น หลายครอบครัวแหละหลังใหญ่เลยอีกหนึ่งหลัง ขายยกแปลงสระน้ำสองสระนะครับปั๊มน้ำเข้าระบบ สปริงเกอร์เนี่ย2 ชุดนะฮะ ขายยกแปลง16 ล้านครับที่แปลงนี้สวยมากเห็นไหม นี่กำลังเดินเข้าไปทางสวนแล้วครับในสวน เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันว่าข้างในเราแบ่งเป็นโซนอย่างไรนะครับดูความสวยงามของต้นทุเรียนอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับนี่โคนต้นทุเรียนอายุ10 ปีขึ้นไปครับที่อยู่ด้านหน้าสวนเลยนะฮะเข้าประตูมาก็จะเจอเลย ข้างบนเขาโยงเชือกกันไว้ นะฮะให้สองต้นนี้ติดกันอยู่ นะเห็นไหมครับ สวยมากครับ ทุเรียนอายุ10 ปีเนี่ยเปลือกบาง เนื้อแห้งหวานกรอบอร่อยนะครับ หวานสนิทนะโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลชากโดนอำเภอแกลงเนี่ยเขาจะ มี สวนทุเรียนที่ปลูกสวยๆงามๆอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วเขตรอยต่อที่ติดกับที่แปลงนี้ก็จะเป็นทุเรียนอายุ10 ปีขึ้นไปทั้งหมด ท่านลองดูสิครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ เขาติดหมายเลขไว้เลยฮะที่อายุ10 ปีนะครับ ต้นนี้หมายเลข9ครับเห็นไหม แผนไปให้ท่านเห็น ลำต้นใหญ่ๆของต้นทุเรียนอายุ10 ปี เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เนี่ยถ้า เราดูแลดีๆและเก็บผลไว้ได้เนี่ยแต่ละต้น เนี่ย ติดลูกก็ประมาณต้นละ100หรือ200นะฮะ200ลูกได้ก็ขึ้นอยู่ที่ ตัวกิ่งด้วยโดยเฉพาะข้างหน้าต้นข้างหน้านี่เห็นไหม ต้นนี้ น่าจะได้เป็น100ลูกนะ ให้ท่านดูครับ ครับนี่ฮะ โอ้ต้นนี้สวยมากต้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ท่านลองดูครับความสวยงาม ราคา16 ล้านในเนื้อที่11 ไร่1 งาน40 ตารางวาเนี่ยผมว่าไม่แพงนะครับที่แปลงนี้ ดูต้นเสียกว่าจะเลี้ยงโตได้ขนาดนี้เห็นไหม แล้วก็ดูสภาพสวนเขาสิครับสะอาดสะอ้านสวยงามมากนะฮะ นี่ฮะ แล้วเขาก็ปลูก ต้นทุเรียนอายุ น่าจะ7 ปีแล้วแซมอยู่กับต้นทุเรียนอายุ10 ปีกว่าๆในโซนด้านหน้าอันนี้คือยังอยู่ในโซนด้านหน้าพอเข้าประตูมาก็จะเจอ สวนแปลงนี้นะฮะโซนนี้ก่อนครับ เป็นโซนอายุ10 ปีขึ้นไปครับ นี่ครับ ต้นนี้ท่านลองดูรายละเอียดนิดหนึ่ง ลำต้นใหญ่มากนะ พอมองขึ้นไปข้างบนกิ่งก้านสาขาที่สามารถจะเก็บลูกไว้ได้ใช่ไหมฮะ ถ้ากิ่งละ10 ลูกเนี่ย ก็20 กิ่ง ก็200กว่าลูกนะฮะ นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ปีที่แล้วเขาเก็บผลผลิตในสวนนี้ ได้ทั้งหมด 30 กว่าตันนะฮะ ในที่แปลงนี้ เพราะสวนสาวของเขาเนี่ยอายุเพิ่ง7 ปีก็ยังเอาลูกไว้ได้ไม่หมดนะฮะยังปล่อยลูกได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ในโซนอายุ10 ปีขึ้นไปเนี่ย เขาจะปล่อยลูกให้ได้เต็มที่เลยเต็มผลผลิตของเขาเลยนะครับนะ อันนี้คือเขตรอยต่อ เขตรอยต่อเนี่ยเขาจะมี รั้วลวดหนามกั้น เพราะว่าที่ข้างเคียงเขาก็ปลูกสวนทุเรียนเหมือนกันครับ นี่ครับให้ท่านเห็นครับ นี่ฮะ วันนี้อากาศดีครับ วันที่ถ่ายวันนี้ 16 ตุลาคม 2564 ซึ่ง ในเดือนตุลาเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะ กำลังจะปิดสวนและเพื่อที่จะทำดอก นะครับ แต่ ทางเจ้าของสวนบอกว่าให้ทางช่องทำมาหากิน Channel by กิติศักดิ์ มา ทำรีวิวให้หน่อย เพื่อที่จะเปิดมุมมองให้นายทุนเห็นว่าสวนแปลงนี้ น่าลงทุนน่าซื้อไว้เป็นเจ้าของ นะครับ ท่านมาท่านลงทุน 16 ล้าน ราคายังต่อรองได้นะครับราคานี้นะยังพูดคุยกับเจ้าของได้ ก็ต่อรองกันให้พอใจที่สุดกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ราคาต่อรองกันเสร็จเราก็ซื้อขายนัดโอนกันเสร็จเนี่ย เขายก สิ่งของที่อยู่ใน ที่แปลงนี้ให้ทั้งหมด ต้นทุเรียน200 กับ250 ต้นนะฮะเนี่ยตัวนี้ ต้นสูงครับ บ้านอีก2หลังนะครับเป็นบ้านผู้บริหารก็คือบ้านเจ้าของสวนนั่นเองอะฮะ บ้านเจ้าของสวนเนี่ยมีพร้อมนะมีแอร์พร้อม มี น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นให้พร้อมนะฮะห้องน้ำพร้อมนะครับ และบ้านหลังใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังใหญ่สำหรับคนงานพักได้3ครอบครัว4ครอบครัวได้หมดเนี่ยดูกิ่งสิครับ เนี่ยต้นหนึ่งเก็บลูกไว้ได้ เกือบ200ลูกนะเนี่ย ดูแลดีๆจะสวยงามมากแล้วทุเรียนในโซนของเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ย เป็นทุเรียนที่ ไม่ฉ่ำน้ำเนื้อจะแห้ง หวานมันอร่อย นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสภาพ ในโซนแรกคือด้านหน้าของแปลงนี้นะครับ แผนจะใช้ให้ท่านเห็นเขาจะปลูก ทุเรียน วัยรุ่นแซมกับทุเรียนอายุ10 ปีขึ้นไปอันนี้7 ปีแล้วครับเนี่ยต้นนี้เห็นไหม ครับความสวยงาม ครับ สปริงเกอร์ระบบ รดน้ำไม่ต้องกลัวฮะ สระน้ำในแปลง 11 ไร่เนี่ย เขามีถึง2สระด้วยกัน น้ำเหลือเฟือไม่เคยขาดนะครับใช้ได้ตลอดทั้งปี อันนี้ต้นสาวครับเขาปลูกแซมสลับไว้กับต้นอายุ10 ปีขึ้นไป บางคนก็มีคำถามนะว่าต้นทุเรียนถ้าอายุมากแล้วเนี่ยผลผลิตมันจะน้อยลงไหม ผมตอบได้เลยครับในช่อง ทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla เนี่ย ผม ติดตามเรื่องของผลผลิตทุเรียนมาตลอดนะฮะ ทุเรียนอายุยิ่งมาก จำนวนผลผลิตก็ยิ่งมากนะเพราะว่า แร่ธาตุอาหารที่เขาสะสมแล้วเอาขึ้นไปเลี้ยง ลูกเนี่ย จะมีพลังในการเลี้ยงลูกได้มากกว่าต้น เล็กนะฮะ ต้นเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอายุ7 ปีเนี่ยก็จะสามารถเก็บลูกไว้ได้แค่ประมาณต้นละ 15-20 ลูกแค่นั้นเองแต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ย สามารถเก็บไว้ตั้งแต่100 ถึง 200 ลูกได้นะครับ เนี่ย 99% ในส่วนนี้ จะเป็นพันหมอนทองทั้งหมดนะฮะ ดูใบสิครับท่านครับอันนี้คือการดูแลของ คนงานที่เจ้าของสวนเขาว่าจ้างไว้นะฮะ สวนนี้ ต้นสมบูรณ์มาก กำลัง บำรุงปุ๋ย บำรุงต้นบำรุงใบ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้เขาออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเห็นรีวิวของช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla แล้วเนี่ย พิกัด ของตำบลชากโดน อำเภอแกลงอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านรีบติดต่อมาเลยครับที่ 097 2530 444 หรือที่หมายเลข 085 838 7717 นะครับ รีบติดต่อมานะครับก่อนที่แปลงนี้จะเป็นของ คนอื่นไป นะครับ นี่ฮะคุ้มค่าน่าลงทุนครับต่อยอดได้เลย คนงานก็จ้างต่อได้เลยที่นี่คนงานก็เป็นอยู่แล้วคนงานก็เป็นชาวอำเภอแกลงนี่เองนะครับ นี่ถ้าต้นใหญ่เขาจะมีระบบสปริงเกอร์ อันนี้อย่างต้นนี้3หัวครับเห็นไหม ตัวต้นสิฮะ สวยงามมากนะครับ เนี่ย อันนี้4หัวนะฮะเห็นไหมครับระบบสปริงเกอร์ นี่ครับ นี่แหละครับ รูปที่ดินแปลงนี้ก็จะยาวนะฮะยาวลึกลงไปแล้วดนทั้งกลางแปลงเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ของที่พักที่อยู่อาศัยของคนงานแล้วก็ของเจ้าของสวนอยู่ตรงกลาง แล้วโซนถัดไปก็จะเป็นโซนของทุเรียน อายุยังตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะครับจะอยู่โซนที่2นะฮะเดี๋ยวจะพาท่านไปดูครับ ตอนนี้เรายังอยู่โซนแรกอยู่อายุ10ปีขึ้นไปนะครับ ที่ท่านเห็น เห็นไหมฮะ นี่ครับ รั้วไม่ต้องกลัวฮะรั้วเขามีประตูข้างหน้าเป็นประตูเปิดปิดและล็อกประตูได้แล้วก็ด้านซ้ายขวาก็จะเป็นรั้วลวดหนาม นะครับ ต้นใหญ่สวยจริงๆครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูสิครับ ถึงแม้จะเป็นทุเรียนอายุ10ปีขึ้นไป ทรงต้นสูง แต่ทรงต้นสูงเนี่ยดูกิ่งข้างบนจะเยอะมากนะฮะ แต่ละกิ่งสามารถรับน้ำหนักทุเรียนได้ไม่น้อยกว่า10ลูกนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย ท่านลองดูสิครับ ให้ท่านเห็นชัดๆช้าๆเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้ผมว่าปีหนึ่งแต่ละปีเนี่ยเกือบตันนะครับเนี่ยเฉพาะต้นนี้ ลูกเนี่ยสามารถเอาไว้ได้เป็น100 ถึง 200 ลูกนะฮะได้เลย นะครับ ให้ท่านเห็น วันนี้มาถ่ายเนี่ยแสงแดดดีมากเลยนะครับ